ไมล์นะคะ วิ่งไปน้อยมากๆเลย ห้าหมื่น กว่า ตัวไฟของคันนี้จะเป็นแบบฮาโลเจนนะคะ ตัวแม็กไลเนอร์นะคะ นี่แม็กไลเนอร์สภาพดีมาก เจ้าของเก่านี่คือแบบใช้งานแบบเขารักษาได้แบบได้ดีมากเลย อันนี้จะเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะ อันนี้ทางเราจะติดให้นะคะ เกียร์ออโต้นะคะคันนี้แบบสภาพนางฟ้าสุดๆ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่กันที่เสน่ห์รถบ้านสองถนนซ่อมสร้างปทุมธานีนะคะ วันนี้จะพามาดูกระบะออโต้สวยๆเลยค่ะ กับเจ้าคันนี้เลย ISUZU D-MAX หนึ่งจุดเก้า S Auto ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ มาดูรถกันค่ะ ตัวกระจังหน้านะคะ ของคันนี้จะเป็นกระจังหน้าเดิมๆเลยค่ะ ดูดูเลยค่ะว่ามันไม่มีรอยไม่มีอะไรเลย ไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีอะไรเลย แบบใหม่ๆสภาพดีมาก ตัวไฟของคันนี้จะเป็นแบบฮาโลเจนนะคะ แล้วก็ตรงนี้มีไฟหรี่ด้วย มาดูในส่วนของตัวล้อแม็ก ล้อแม็กจะเป็นแม็กขอบ สิบหก เดิมๆจากโรงงานเลย ตัวยางก็จะเป็นยางดันลอปปีใหม่เลยค่ะ ปี สองพันยี่สิบสาม ได้ทั้งสี่เส้นเลย กระจกจะเป็นกระจกอัตโนมือนะคะ แล้วก็มีสติกเกอร์ก็คือครบเลย สติกเกอร์เดิมๆนะคะนี้ เรามาดูตัว ในส่วนของรอยบากนะคะ นี่เห็นไหมคะ รถ <laughs> รถก็คือไม่เคยชนหนักเลยค่ะ นี่รอยบากก็คือยังอยู่ครบ แล้วก็ ตัวถังน้ำมันของคันนี้นะคะ อันนี้จะเป็นดีเซลนะคะ อันนี้มาดูเลยค่ะ อันนี้จะเป็นดีเซล เรามาดูในส่วนของด้านท้ายกัน ท้ายกระบะของคันนี้นะคะ ตัวไฟหน้าก็คือแบบตัวไฟไม่ใช่ไฟหน้าไฟหลัง ไฟหลังก็คือ สภาพดีๆเลย แล้วก็ ท้ายไม่เคยชน ไม่เคยชนแล้วก็สวยๆแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เราติดกล้องหลังให้ด้วย กล้องกล้องถอยหลังให้ด้วย เดี๋ยวเราพาไปดูกันว่าใช้งานได้จริง มีตัวยางอะไหล่ให้ด้วย เราก็มาดูในส่วนของตัวแม็กไลเนอร์นะคะ นี่แม็กไลเนอร์สภาพดีมาก บอกเลยว่าเจ้าของเจ้าของเก่านี้คือแบบใช้งานแบบเขารักษาได้แบบได้ดีมากเลยค่ะ อุ๊ย มาดู อ่า <laughs> มาดู ด้านนี้กัน ด้านนี้ก็ไม่มีรอยบุบไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีอะไรเลยนะคะ ก็คือแบบสภาพดีมากแบบสภาพนางฟ้าสุดๆ คันนี้นะคะจะเป็น Open Cab ก็คือเปิดได้ แล้วก็ตัวเบาะจะเป็นเบาะสองตอนนะคะ แบบนี้ เดี๋ยวเราพามาดูในส่วนของชุดเครื่องมือกัน ก็คือมีครบเลย แล้วก็ ไปเดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน ภายในของคันนี้นะคะ บอกเลยว่าสภาพแบบดีแล้วก็แบบสวยมากๆเลยอ่าคันนี้นะคะจะได้เป็นเบาะผ้า เรามาดูในส่วนของตัวเครื่องเล่นกัน อันนี้จะเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะ อันนี้ทางเราจะติดให้นะคะ จะเชื่อมต่อบลูทูธแล้วก็ ยู เอส บี ได้ค่ะ นี่ แล้วก็ตัวเกียร์ เกียร์จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะคันนี้อ่าเดี๋ยวเราให้ดูว่ากล้องหลังนะคะใช้งานได้จริงเรา นี่ เดี๋ยวให้ดูนะคะ นี่กล้องหลังใช้งานได้จริงนะคะ ในส่วนของตัวคอนโซลด้านหน้านะคะ บอกเลยว่าสภาพเดิมๆสภาพดีมาก แล้วก็ชุดคู่มือก็มีให้ ครบเลย นี่ชุดคู่มือ นี่ warranty ศูนย์นะคะ ยังอยู่นะคะ สามารถขับเข้าศูนย์ได้สบายเลย คันนี้นะคะพวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัย power พวงมาลัย power แล้วก็ไมล์นะคะ วิ่งไปน้อยมากๆเลย ห้าหมื่น กว่า ก็ตกปีละประมาณ หมื่นสองพัน อะค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกัน ตัวห้องเครื่องนะคะ บอกเลยว่าสภาพดีสวยๆเลย คันนี้นะคะ มาพร้อมเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า ไม่รั่วไม่ซึมนะคะ ตัวคานก็คือก็ยังเป็นคานเดิมๆนะคะ ไม่เคยชนหนักมาเลยแผ่นเพจก็ยังอยู่ ในส่วนของตัวฝากระโปรงก็ดูจากตัวน็อตได้เลยว่าเราไม่เคยเปลี่ยนค่ะ แล้วก็มีแผ่นกันความร้อนให้ด้วยนะคะ สติกเกอร์ก็คือยังอยู่ครบ ค่ะ แล้วก็ทางเรานะคะรับประกันเครื่องเกียร์หนึ่งปีหรือ หมื่น กิโลด้วย สวยๆแบบนี้นะคะ เราเปิดราคาอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ พิเศษสำหรับลูกค้าที่ทักเพจเข้ามานะคะ เราลดไปเลย สามหมื่น บาทนะคะ เหลือ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ผ่อนสบายๆเพียง แปดพัน ต้นๆตลอดอายุสัญญา และยังไม่พอนะคะ ทางเรายังฟรีค่าจัดค่าโอน ค่าดำเนินการ แล้วก็จะส่งรถฟรีทั่วประเทศด้วยนะคะ เต็นท์เรามีเล่มพร้อมโอนทุกคันไม่บิดเต็นท์หนีแน่นอนสำหรับใครที่สนใจเจ้าคันนี้นะคะ สามารถติดต่อเข้ามาตามด้านล่างนี้ได้เลย หรือว่าทักเพจ Facebook ของเราเข้ามานะคะ ทางเรามีสามเพจตามนี้ แล้วก็มี TikTok อีกสองช่องทางนะคะ ตามนี้เลย อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะสำหรับใครที่สนใจรถรุ่นไหน หรือมีรถรุ่นไหนในใจนะคะ สามารถคอมเมนต์หรือว่าทักเพจเข้ามาได้เลย บ๊ายบาย